หนึ่งเทคนิคการพูดที่จะทำให้แบรนด์ของคุณติดตลาดนะครับ ถ้าเจ้าของธุรกิจใครก็ตามนะครับที่อยากเข้ามาทำออนไลน์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้เลยคือ เวลาที่คุณพูดขายอะไรก็ตามนะครับ คุณจะต้องสามารถที่จะสรุปจุดเด่นของสินค้าของคุณ หรือจุดเด่นของวิสัยทัศน์ของคุณ จุดเด่นของสิ่งที่คุณต้องการสื่อสารกับผู้คน ให้ได้ภายในประโยคเดียว เข้าใจไหม นี่มันคือความเฉียบคมที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับผู้คนได้ดีมากนะครับ มีตัวอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ คือตอนที่บิลเกตส์นะครับกำลังแสดงวิสัยทัศน์ให้สตีฟบัลเมอร์เห็นนะครับว่าต่อไปเขาจะทำอะไรในอนาคตเนี่ยเขาสรุปมาแค่ประโยคเดียวว่า ต่อไปเราจะเห็นคอมพิวเตอร์ PC อ่ะอยู่บนโต๊ะในทุกบ้าน นี่คือประโยคเดียวสั้น ๆ เลยนะครับว่าแค่นี้เลยว่าเราจะทำให้คอมพิวเตอร์ทุกตัวเนี่ยไปอยู่ตามทุกบ้านได้ และพอเขาสรุปประเด็นสำคัญอ่ะพอบิลเกตสรุปประเด็นสำคัญว่าเนี่ยคือแก่นที่สำคัญที่สุดของวิสัยทัศน์เขา มันทำให้เวลาที่เขาสื่อสารกับผู้คนอ่ะเขาใช้ประโยคนี้ประโยคเดียวแล้วเขาสามารถที่จะส่งต่อพูดที่นู่นที่นี่ได้หมดเลย คุณเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณขายสินค้าอยู่นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยคุณคิดมาสิว่าประโยชน์ของสินค้าคุณคืออะไร ขอแค่ประโยคเดียวเท่านั้นนะประโยคเดียวแล้วมันต้องเป็นประโยคที่สรุปใจความทุกอย่างได้เข้าใจง่ายหมดเลยนะครับลองเอาเรื่องนี้ไปคิดดูนะครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดออกเนี่ยก็เวลาที่คุณพยายามสื่อสารกับลูกค้านะครับคุณจะพูดในคลิป คุณจะเขียนโพสต์ขาย คุณจะเขียนอะไรก็ตาม คุณก็เอาประโยคที่คุณคิดมาแล้วอะเขียนไปเรื่อยๆ ส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเจ้าของธุรกิจคนไหนนะครับที่อยากให้ผมช่วยเหลือนะครับในการที่จะนำแบรนด์ของคุณเข้ามาขายใน TikTok นะครับผมมีโปรแกรมที่ชื่อว่า TikTok for Premium Business นะครับคือโปรแกรมนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ผมจะสอนเจ้าของธุรกิจแบบจับมือทำแบบตัวต่อตัวนะครับคุณจะเรียนเจอตัวกับผมทั้งหมด 4 ครั้งนะครับแล้วก็ผมจะติดตามผลให้คุณทั้งหมด 2 เดือนนะครับไม่ว่าคุณเคยขายอะไรมาในออฟไลน์เนี่ยผมจะสอนวิธีการให้คุณว่า คุณจะสามารถทำให้สินค้าของคุณเข้ามาอยู่ใน TikTok แล้วมันดังมันเกิดได้ยังไงนะครับผมรู้วิธีการเลยว่าจะทำยังไงให้มีคนติดตามเยอะๆ ให้มีฐานลูกค้าที่มามีส่วนร่วมกับแบรนด์ของคุณนะครับราคาเต็มนะครับอยู่ที่ 146,800 บาทนะครับแต่ถ้าใครก็ตามสมัครเป็นคนแรกนะครับผมลดให้เหลือ 89,000 บาทนะครับคนเดียวเท่านั้นสิทธิ์เดียวเท่านั้นนะครับทักไปได้ที่ Line @Kevinteerasak นะครับหรือทักไปสอบถามก่อนก็ได้นะครับผม Kevinteerasak ขอบคุณครับ